ปกติโลกใบนี้มีการศึกษาแบ่งเป็นสองโหมดนะครับ บางประเทศมองว่าการศึกษาคือความรู้ แต่ความรู้สุดท้ายคือลืมหมด บางประเทศมองว่าการศึกษาคือทักษะ โดยเฉพาะความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองของเด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศที่มองว่าการศึกษาคือความรู้ เขาก็จะทุ่มเทว่าเด็กต้องได้รู้เยอะที่สุด เรียนเยอะที่สุดนะฮะ มีจำนวนวิชาให้มากที่สุด สอนให้เยอะที่สุด ท่องให้เยอะที่สุด แล้วก็จำให้เยอะที่สุด แต่ประเทศที่มองว่าการศึกษาคือทักษะ ประเทศเหล่านั้นก็จะมองว่าความรู้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำ training skill ทุกๆอย่าง ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆนะครับ จริงๆแล้วการที่เราจะให้ลูกเราได้มี skill หรือทักษะที่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเรียนในประเทศที่แพงที่สุด ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจ่ายให้ได้มากที่สุดและลูกเราจะได้สิ่งเหล่านั้น ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถวางงบประมาณได้ คุณพ่อแม่สามารถออกแบบการเรียนของลูก ออกแบบการ support ลูก ออกแบบการติดตามการตรวจสอบลูก เพื่อสุดท้ายลูกคุณพ่อคุณแม่ สามารถมี skill ครบถ้วนในเลเวลสูงสุด เพื่อที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้ตามงบประมาณที่พ่อแม่ตั้งเอาไว้นะครับสำหรับอาตมามองว่าถ้าต้องการความรู้เรื่องการเรียนการศึกษาที่ถูกต้อง ถ้าต้องการความรู้เรื่องหลักสูตรที่ถูกต้อง ถ้าต้องการความรู้เรื่องแนวทางการพัฒนาลูกๆที่ถูกต้อง คุณพ่อคุณแม่แวะมานั่งคุยกับทีมงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่อาตมาเคยทำงานอยู่ หรือถ้าสะดวกจะแวะมาคุยที่ลพบุรีกับอาตมา อาตมาก็ยินดีแบ่งปันประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีที่เคยทำงานมา ให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการวางแผนให้ลูกๆครับ